สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คุณกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 10 ที่พักในจังหวัดยโสธร ซึ่งเรารวบรวมโรงแรมรีสอร์ทสวยๆ และราคาไม่แพงมานำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้บริการกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับ ที่พักยโสธรที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันนะครับ ชื่อว่าโรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ยโสธรนะครับ โรงแรมจะอยู่ในอำเภอเมืองยโสธร ใกล้กับอบจ.ยโสธร ใกล้สถานีขนส่งยโสธรเพียง 5 นาที อยู่ติดริมถนน หาไม่ยาก บรรยากาศดี ที่จอดรถกว้างสะดวกสบาย สะอาดเรียบร้อย พนักงานดูแลดี ห้องพักกว้างสะอาด เตียงหนา นอนหลับสบาย ห้องน้ำสะอาด มีอุปกรณ์อาบน้ำให้ครบ สบู่ แชมพู หมวกคลุมผม ราคาหลักร้อยเท่านั้น มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าก้านพลูการ์เด้นรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทอยู่ในเมือง อยู่ใกล้สถานีขนส่งยโสธรเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น ห้องพักเป็นหลังๆเป็นส่วนตัว ที่จอดรถอยู่ข้างห้องพักสะดวกในการขนสัมภาระ พนักงานให้บริการดี ห้องพักสะอาด สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ราคาไม่แพงนะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมฉัตรพิมาน รีสอร์ท ยโสธรนะครับ โรงแรมจะอยู่ใกล้กับ Global House ยโสธร โรงแรมจัดพื้นที่สวย สงบ ร่มรื่น เป็นธรรมชาติ มีอาคารสำหรับจัดเลี้ยงเล็กๆ ห้องเป็นบ้าน เป็นหลังๆ เป็นส่วนตัว ที่จอดรถสะดวก ห้องพักสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่น แอร์ทีวี ตู้เย็น ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าริมน้ำรีสอร์ทเลี่ยงเมืองยโสธรนะครับ ที่พักจะอยู่ติดกับคลองเซียม อยู่ใกล้กับร้านสวนส้มตำ มีอาหารอร่อยๆ บรรยากาศแพริมน้ำ ส่วนของที่พักเป็นบ้านเป็นหลังๆ จอดรถสะดวกสบาย ห้องพักสะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบตามมาตรฐาน ราคาไม่แพงนะครับ ต่อมาชื่อว่าโรงแรม อาร์พี ซิตี้โฮเต็ล นะครับ โรงแรมจะอยู่ในตัวเมือง ใกล้สถานีขนส่งยโสธร ใกล้กับโรงเรียนเทศบาล 2 ใกล้ๆจะมีร้านอาหารหลายร้าน หาของกินไม่ยากนะครับ พนักงานให้บริการดี ห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ แอร์ทีวี ตู้เย็นขนาดเล็ก เครื่องทำน้ำอุ่น น้ำไหลดี เตียงใหญ่นอนสบาย ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ที่พักต่อมาคือโรงแรมออคิดการ์เด้น โรงแรมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีขนส่งยโสธร เดินเพียงแค่ 60 เมตรเท่านั้นก็ถึงนะครับ อยู่ใกล้มินิบิ๊กซี ตลาดสดเทศบาล1ก็อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนหาของกินสะดวก อยู่ใกล้กับพญาคันคาก วิมานพญาแถนเพียงแค่ 1 กิโลเมตร สามารถเดินไปเที่ยวได้เลยนะครับ ที่จอดรถกว้างขวาง พนักงานให้บริการดี ห้องพักสะอาด มีระเบียง มีห้องอาหาร สามารถจัดเลี้ยงได้นะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าซิกแซกรีสอร์ทยโสธรนะครับ ที่พักจะอยู่ห่างจากโลตัสยโสธรเพียง 3.5 กิโลเมตรเท่านั้น บรรยากาศดี จัดสวนเป็นระเบียบเรียบร้อย พื้นที่สะอาด บ้านพักเป็นหลัง ที่จอดรถอยู่ข้างห้องพัก สะดวกในการขนของ ห้องสะอาด สิ่งอำนวยความสะดวกครบตามมาตรฐาน ราคาสบายๆแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ ที่พักต่อมาชื่อกิ่งทองรีสอร์ทนะครับ ที่พักจะอยู่ใกล้กับห้างแมคโครยโสธรเพียง 1.4 กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ใกล้กับตัวเมือง บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เงียบสงบ เดินทางสะดวก มีห้องประชุมสัมมนา ห้องตกแต่งสวย สะอาด เหมาะกับการพักผ่อน ราคาไม่แพงครับ ที่พักต่อมาชื่อไอยาราสปารีสอร์ทนะครับ ที่พักบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ สไตล์ป่า ต้นไม้เยอะ เงียบสงบ ที่พักอยู่ห่างจากตัวเมือง 13 กิโลเมตร ห้องพักสะอาด เรียบง่าย บ้านเป็นหลังๆ ราคาประหยัด เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันนะครับ ชื่อว่า Popular Park ที่พักอยู่ใกล้กับ Big C เพียง 800 เมตรเท่านั้น ห่างจากวิทยาลัยเทคโนโลยียโสธรเพียง 1.6 กิโลเมตร ที่จอดรถอยู่หน้าห้อง สะดวกในการขนสัมภาระเข้าห้อง ห้องพักตกแต่งเรียบๆง่ายๆ ห้องกว้างสะอาด สิ่งอำนวยความสะดวกครบ แอร์ ทีวี ตู้เย็น Wi-Fi ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ที่พักที่เรานำมาแนะนำกันสำหรับคลิปรีวิวที่พักยโสธรที่เราทำนี้จะไม่มีการแจ้งราคาที่พักนะครับ เนื่องจากราคาที่พักมักจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางทีก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคา ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้เช็ครายละเอียด และทำการจองที่พักก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ หากว่าท่านใดต้องการรายละเอียดที่พักเพิ่มเติม เราก็ทำลิงก์ให้แล้วที่คำอธิบายใต้คลิป และปักหมุดเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดี